หุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์ของวัดช่องลมรุ่นแรก ไตรมาสปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่เริ่มเดิมทีไม่ได้คิดว่าจะสร้าง บังเอิญหลวงพ่อหวดวัดเขาเหลือ ซึ่งท่านเคยช่วยอาตมาผูกหุ่นพยนต์ของหลวงพ่อจืดวัดโพเศรษฐี ท่านคิดจะสร้างอีก ท่านได้จัดหาไม้กระทุ้งผีที่ใช้ด้านโคนไม้กระทุ้ง มาให้สองท่อน ท่อนละสิบเซน ท่านบอกว่าช่วยผูกหุ่นพยนต์ให้ดูหน่อย จำไม่ได้ว่าผูกอย่างไร อาตมาก็เหลาไม้ให้ท่านดู และผูกด้วยด้ายเส้นเดียวโดยไม่มีการต่อ จนเป็นหุ่นพยนต์หนึ่งตนให้ท่านดูเป็นตัวอย่าง ส่วนไม้ที่เหลือวางอยู่หลายวัน ก็เลยทำไว้ติดวัดบ้าง เพราะหลวงพ่อหวด ทำเสร็จก็ต้องนำมาให้อาตมาปลุกเสกอยู่ดี ก็เลยตัดสินใจทำหุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์ เมื่อเหลาตัวแขนและอาวุธ เมื่อนำมาจารอักขระปรากฏว่าอาวุธไม่พอกับจำนวนหุ่น เลยถามหลวงพ่อหวดว่า อาวุธที่เหลาไว้มีเหลือไหม ที่นี่อาวุธไม่ครบกับจำนวนของหุ่น ท่านก็ให้ลูกศิษย์นำไม้มาให้อีกสองท่อนท่อนละสิบเซน เมื่อตัดและผ่าไม้ให้พอดีกัน ระหว่างตัวแขนและอาวุธ ปรากฏว่า เวลาเหลาทำแขนเสีย ทำให้ตัวแขนและอาวุธจำนวนไม่เท่ากัน ท่านได้ให้ลูกศิษย์นำมานำไม้มาให้อีกสองท่อน ท่อนละสิบเซน เมื่อตัดผ่าไม้เสร็จเวลาเหลาไม้ก็เหลาตัวแขนและอาวุธ อย่างละเท่าๆกัน แต่ตอนผูกหุ่นพยนต์ขึ้นมาก็ใส่ ถืออาวุธสองมือบ้าง ทำให้อาวุธไม่พอกับจำนวนของหุ่นพยนต์ หลวงพ่อหวดท่านให้ลูกศิษย์นำไม้มาให้อีกหนึ่งท่อน ท่อนละสิบเซน ได้นำมาตัดและเหลาอีก และเศษไม้ที่เหลือจากการทำหุ่นพยนต์พิมพ์ใหญ่และพิมพ์กลาง ก็เลยลองทำพิมพ์เล็ก ไว้สำหรับติดตัวดูบ้าง และทำได้หกตน ตอนผูกเป็นหุ่นพยนต์ ได้ทำอาวุธหัก เพราะหอกที่เป็นอาวุธนั้นมีขนาดเล็ก เลยถามท่านว่ามีเศษไม้อีกไหม ท่านได้ให้ลูกศิษย์นำมาให้อีกชิ้นเล็กๆและท่านก็บอกว่าไม้หมดแล้วนะ เห็นว่าไม่พอเหลาเป็นพิมพ์เล็กได้ เลยทำเพิ่มอีกสามตน รวมการทำหุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์ได้ห้าสิบแปดตน แบ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ถืออาวุธสองมือจำนวนหกตน พิมพ์ใหญ่ถืออาวุธมือเดียวจำนวนเจ็ดตน พิมพ์กลางชูอาวุธมือเดียวจำนวนสิบเก้าตน พิมพ์กลางห้อยอาวุธมือเดียวจำนวนสิบเอ็ดตน พิมพ์เล็กชูอาวุธสองมือจำนวนหกตน พิมพ์เล็กชูหอกมือเดียวจำนวนสามตน ชูคมแฝกมือเดียวจำนวนสี่ตน ห้อยคมแฝกมือเดียวจำนวนสองตน รวมสร้างพิมพ์เล็กจำนวนเก้าตน และได้นำผ้าบังสุกุลมาตัดเย็บ ย้อมลงอักขระยันต์ทำเป็นเสื้อยัน ใส่หุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์ และรุ่นนี้ใส่เสื้อยันเฉพาะพิมพ์ใหญ่ และพิมพ์กลาง ส่วนพิมพ์เล็กนั้นทำยาก เลยไม่ได้ใส่เสื้อยัน ส่วนของหลวงพ่อหวดวัดเขาเหลือ เมื่อท่านเหลาไม้เสร็จ ท่านได้นำมาให้อาตมาลงอักขระ แล้วท่านก็นำไปผูกเอง เมื่อท่านผูกเสร็จ ก็ได้นำมาให้อาตมาลงรักปิดทอง พร้อมกับของอาตมา และอาตมาก็ทำเสื้อยันใส่หุ่นพยนต์ของหลวงพ่อหวดด้วย แต่ว่าสีของเสื้อยันจะอ่อนกว่าของอาตมาเล็กน้อย หลวงพ่อหวดท่านได้สร้างหุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์รุ่นไตรมาสปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งตน รวมหุ่นพยนต์ทรงฤทธิ์รุ่นนี้ มีการจัดสร้างทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตน ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามช่องวัตถุมงคลหลวงพ่อจืดลูกศิษย์ และประสบการณ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ